สวัสดีคุณกฤษอนงค์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทั้งสองท่านค่ะ คุณยอดค่ะ
ครับ
คุณนรินทร์ค่ะ
คุณกฤษอนงค์ขอความรู้เบื้องต้นเลยเมื่อสักครู่อ่านข้อเสนอแนะคุณกฤษอนงค์ไปเบื้องต้นแล้วแต่อยากจะถามว่าในลักษณะนี้ช่องโหว่ ที่จะเอาผิดกับธุรกิจในลักษณะนี้ในมุมมองคุณกฤษอนงค์มีอะไรสำคัญที่สุดนะ
อย่าง แรกเริ่มเลยนะคะ ว่าภายใต้กฎหมายประเทศไทยเนี่ยเราจะต้องมีกฎหมายคุ้มครองในการทำธุรกิจนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เช่นกันค่ะ มันเป็นกฎหมายเฉพาะทางซึ่งมันเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาหลักด้วยซ้ำไปสำหรับเศรษฐกิจ เพราะว่าเวลาเกิดเหตุกระทบทีเนี่ยหลักหมื่นล้านเสมอเลยนะคะวันนี้กฎหมายฉบับนี้เขาเรียกว่ากฎหมายพระราชบัญญัติขายตรงและตลาดแบบตรงปี
อืม
2545 ซึ่งกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันมี2กฎหมายในพระราชบัญญัติเดียว
ครับ
นะคะอย่างที่เรียนไว้ตั้งแต่ต้นว่ามีขายตรงกับตลาดแบบตรง
อืม
นะคะ ในกฎหมายฉบับนี้มันจริงมันเป็นคนละเรื่องแต่เอามารวมกัน เนื่องจากว่ามันเป็นกฎหมายเก่าตั้งแต่แชร์แม่ชม้อยในปี 2545 มันก็มีพัฒนาปรับปรุงมาเรื่อยๆนะคะ
ครับ
จนแก้ไขฉบับที่3 ปี 2560 ซึ่งแก้ไขครั้งที่3ก็ยังไม่ได้แก้ไขอะไรมากมาย
อืม
ยกเว้นว่าเป็นเรื่องของการ มีการค้ำประกันสำหรับการจดทะเบียน ตัวนี้ก็ค้ำประกันเพียงแค่จาก10 ล้านเหลือ5 ล้าน พอเอาเข้าจริงๆตอนนี้บริษัทค้ำประกันที่จะจดทะเบียนไว้แค่ 25,000 ซึ่งมันไม่เพียงพอกับความเสียหายตรงนี้นะคะ
ครับ
ดังนั้นในส่วนนี้ค่ะการดำเนินธุรกิจของขายตรงนะต้องแยกกันอย่าเอามารวมกันเพราะตอนนี้ธุรกิจขายตรงที่เขาดำเนินการอยู่เนี่ยมันได้รับผลกระทบต่อจากนี้จะไม่มีใครอยากทำธุรกิจขายตรงละ
ขายตรง
ขายตรงแย่ไปหมดแล้วณวันนี้ต่อไปเนี้ยแค่จะขายของกันไม่ได้เลยระวังระแวงกันไปหมดคือ คนที่ทำธุรกิจนี้เนี่ยมีประชากรอยู่ประมาณ10 ล้านคนทำเป็นอาชีพจริงๆเนี่ยน่าจะ1
ครับ
ล้านคนแล้ว1 ล้านคนจะขายของให้ใครณเวลานี้นะคะแล้วออนไลน์ตอนนี้มันกลายเป็นเศรษฐกิจโลกไปแล้วได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงดังนั้นประเทศไทยต้องแก้ไขเรื่องนี้ด่วนมากๆเลยนะคะจากวิกฤตนี้
อืม ครับครับครับ
ค่ะ
เฉพาะของตัว The Idol เนี่ยค่ะ หลักคิดในการไปดูว่าสรุปแล้วเขาจะผิดหรือเขาไม่ผิด เพราะว่าอยู่ดีๆก็มีผู้เสียหายโผล่มาเรื่อยๆ ตอนนี้หลายร้อยแล้วเนี่ย เราดูตรงไหนเป็นพิเศษไหมคะ
เราต้องดูเจตนาทั้ง3ฝ่ายเลยนะคะวันนี้ไม่ใช่แค่ผู้เสียหายอย่างเดียวนะคะต้องมาดูจุดต้นน้ำคือตัวผู้ออกใบอนุญาตคือสคบนะคะมาดูจุดต้นน้ำว่าวันนี้เขาปล่อยอนุญาตออกมาถามว่าอย่างที่บอกอะค่ะถ้าไม่มีใบอนุญาตบริษัทนี้จะประกอบกิจการได้ไหมไม่ได้แน่
ครับ
อืม
นะคะประชาชนไม่ให้ความเชื่อถืออยู่แล้วนั้นต้นน้ำตรงนี้นะคะในเรื่องของใบอนุญาตเนี่ยมันทางบริษัทเนี้ยค่ะเขาจดขอทสคือเป็นออนไลน์ที่ไม่มีแผนการจ่ายผลตอบแทนนะคะขายผ่านสื่ออย่างเดียวนะคะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ยคือมี dealer มีการจ่ายผลตอบแทนแล้วเขาก็มีการให้ซื้อสินค้าระบบ dealer คือซื้อมากราคาถูก
อืม
ซื้อน้อยราคาแพงฉะนั้นถ้าอยากได้กำไรมากๆก็ต้องลงทุน นะคะ 250,000 คือสูงสุดประมาณนี้ฉะนั้นราคาสินค้ามันจะถูกลงแต่แน่นอนนะคะเราจะไปขายใครณวันนี้คือปัญหาที่ประชาชนเนี่ยในช่วงวิกฤตโควิด3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหาอาชีพหลักและหาอาชีพเสริมนะคะมันก็เลยไหลเข้าไปสู่กระบวนการออนไลน์แบบไม่ได้ตั้งตัวตัวไอคอนเองเขาก็ไม่คิดหรอกค่ะว่าเขาจะโตขนาดนี้พอ
อืม
ครับ
เขาโตมากเขาก็รองรับความเขาเรียกอะไรการเติบโตตัวเองไม่ได้คนเข้ามาจำนวนมากแล้วก็ขายของได้จำนวนมากหลักหมื่นล้านเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาที่ไม่ได้เกิดการรองรับทั้งตัวกฎหมายและตัวเขาเองของการเติบโตตรงนี้ด้วยดังนั้นในข้อตรงนี้เนี่ยคำถามถามว่า
อืม อืม
ให้มองมุมบริษัทหรือให้มองมุมเจ้าหน้าที่เอาผิดเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าไม่ชี้ให้ชัดเนี่ยเอาผิดดิไอคอนในเชิงของการเข้าไประดมทุนเนี่ย
อืม
ยากมากถ้าไม่เข้าใจในตัวบทกฎหมายในพื้นฐานของการจะเป็น
อืม
ต้นก่อนการที่ตำรวจแจ้งว่าเป็นการระดมทุนนะคะเพราะมันถึงระดมทุนมันถึงจะไปฉ้อโกงถูกไหมคะ
ครับ ใช่
ใช่
ฉ้อโกงเสร็จถึงจะไปฟอกเงินได้จะ
อืม
จับฟอกเงินไม่ได้ถ้าไม่เป็นฉ้อโกงจะจับฉ้อโกงไม่ได้ถ้าไม่ระดมทุนแล้วคำถามถามว่าเขาเอาเหตุอะไรไประดมทุนนะคะ
อืม
เขาเอาเหตุอะไรไประดมทุนเขาเอาเหตุแห่งการที่ให้คนมาซื้อสินค้าใช่ไหมคะไป
อืม
ค่ะ
ระดมทุนแล้วคำตอบตอบว่าเขาได้สินค้าไหมล่ะ
ได้
ได้แล้วเขาระดมทุนตรงไหนอ่ะ
เออมันจะผิดยังไงใช่ไหม
นั่นน่ะสิ
ถ้าศาลถามแบบเนี้ยพัดเนี่ยขึ้นกฤษอนงค์เนี่ยขึ้นศาลมา ด้วยประสบการณ์ตรงเนี่ยเป็นทั้งโจทก์เป็นทั้งจำเลยเป็นทั้งพยานเป็นทั้งผู้สังเกตการณ์บอกได้เลยค่ะศาลจะถามแบบนี้เลย
อืม
แล้วถ้าวันนี้เขาลงทุน
ฮะ
250,000 แล้วได้สินค้าบริษัทผิดอะไร
อืมอืม
อันนี้มองมุมเท่าวันนี้จะตอบในฐานะเป็นทนายฝั่งกับบริษัทเลยนะ
ค่ะ
อืมแต่ครับ
แล้วตำรวจอ่ะจะเข้าใจไหมว่าวันนี้จะเอามูลเหตุความผิดของบริษัทได้อย่างไรถ้าไม่ตั้งต้นที่พระราชบัญญัติขายตรงและ
นั่นน่ะสิ
อืม
ตลาดแบบตรงขต2ที่เป็นมูลเหตุตั้งต้นของความผิดก่อนไประดมทุนนะคะ
เพื่อที่จะมาเริ่มต้นว่าบริษัทเนี่ยได้ทำถูกต้องตั้งแต่แรกไหมก่อน
อืม ครับ
อืม
มันต้องหาความผิดให้ได้ก่อนนะคะตอนนี้ตำรวจหาความผิดไม่เจอไม่รู้จะเอากฎหมายฉบับไหนเอาผิด
อืม
บริษัทนี้ก่อนจะไประดมทุนอ่ะกิจการที่คุณระดมทุนอ่ะมันระดมทุนจริงหรือไม่ระดมทุนจริงไหมซึ่งเขาจดเป็นตลาดแบบตรงไงคะ
อืม อืม
เขาจดเป็นตลาดแบบตรงดังนั้นถ้าจะเอาความผิดเขาเปิดกฎหมายเลยค่ะมาตรา 19อันนี้เฉลยข้อสอบให้เลยนะคะจะเอ็นทรานหรือเปล่า
ครับ
เฉลยให้เลย
<chuckles> อ่ะทีมงานขึ้นได้เลยค่ะมาตรา19เตรียมไว้แล้ว
ซึ่งมาตรานี้จะชี้ชัดได้หรือไม่ว่าการกระทำของเขาเป็นการระดมทุนอย่างนั้นหรือครับ
ชี้ชัดได้หรือไม่ลองอ่านดูนะคะมาตรา 19 เนี่ยคือบอกว่าห้ามมิให้ผู้ประกอบธุรกิจขายตรงและผู้ประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงนั้นขอตอน1และขอตอน2เลยเนี่ย
อืม ครับ
ดำเนินกิจการในลักษณะที่เป็นการชักชวนให้บุคคลเข้าร่วมเป็นเครือข่ายบุคคลนะก็คือคนน่ะประชาชนน่ะเข้าร่วม
บุคคล
อืม
เป็นเครือข่ายในการประกอบธุรกิจขายตรงและตลาดแบบตรงเนี่ยนะคะโดยตกลงว่าจะให้ผลประโยชน์ตอบแทนจากการหาผู้ร่วมเครือข่าย
ลง ครับ
เพื่อทำคำนวณจากผู้ร่วมเครือข่ายที่เพิ่มขึ้น ความหมายคืออะไรคะ ความหมายก็คือหาคนผลตอบแทนจากการที่เอาคนเข้ามาเพิ่มเราได้ตังค์อะค่ะ
อ
อืม
ไม่ได้เกิดการขายสินค้านั่นเอง
า คือเน้นจำนวนคนน่ะมันไม่ได้หรอก
ใช่ ใช่ ฉะนั้นมาตรา 19 บอกได้เลยว่ามันเป็นเรื่องของการชักชวนคนคนเยอะได้เงินเยอะคนน้อยก็ได้เงินน้อยไม่มีคนก็ไม่ได้เงิน
อืม อา อืมๆ
มันคือการชักชวนคน นั้น
ครับ
มาตรา 19 นี้แหละค่ะที่เอาผิดในเรื่องของ ใช้ลูกโซ่มาเป็นสารตั้งต้นฉะนั้นวันนี้ค่ะต้องบอกว่าทั้งสองฝั่งอะค่ะต้องดูกฎหมายให้ดีในส่วนนี้เพราะว่าเราไปดูที่ตัวผู้เสียหายจำนวนมากนะคะ
ผู้เสียหาย
อืม
ใช่มันเยอะมากจริงๆเพราะเนื่องจากว่าการเติบโตของเขาคนไหลเข้าไปนะหลักแสนคนคุณคิดดูสิคะว่าหลักแสนคนเนี่ย300,000
ครับครับ
คนโดยรหัส 370,000 กว่าคนที่เข้าไปอะค่ะ
อืม
มันถามว่าซื้อคนละ 250,000 เนี่ยซื้อไปกินหรือซื้อไปอาบหรือซื้อไปกินหรือซื้อไปอาบวันนี้มันมีแต่คนซื้อ
ทำไมต้องซื้อเยอะขนาดนั้น
อา
มันมีแต่คนซื้อไงคะมันไม่มีคน
อืม ค่ะ
มัน ไม่มีคนไม่มีแต่คนขายขออภัยมันมีแต่คนขาย
ครับ คุณกิตอนงค์ถ้าจะเอาผิดในแง่ของมาตรา
มันไม่มี คนซื้อ
19 ที่พูดถึงหมายถึงว่าแม่ทีมหรือเครือข่ายที่เป็นระดับบนเนี่ยเวลาไปหาเครือข่ายที่เป็นผู้ขายรายย่อยเพิ่มเติมเขาต้องได้ผลตอบแทนด้วยถูกไหมฮะจากบริษัทถึงจะเข้าข่ายมาตรา
ถูกต้องค่ะ
19 แต่ตอนนี้ดูเหมือนข้อเท็จจริงมันตอบโจทย์มาตรา 19 นี้แล้วหรือยังฮะเท่าที่ดู
คือมันต้องไปพิสูจน์ในเรื่องของการว่าที่ถ้าวันนี้เนี่ยเขาชวนคน มาซื้อของแล้วขายของหรือเขาชวนคน มาเป็นแพ็กเกจมาเป็น dealer อย่างเดียว
อืม
ตรงเนี้ย
อืม
การให้ปากคำของตัวผู้เสียหายเองอ่ะสำคัญมากๆข้อเท็จจริงตรงนี้ที่ตำรวจพูดอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ลองอีกฝั่งหนึ่งนะผู้เสียหายจะตอบว่าอะไรก็มาซื้อของถูก
อืม
อา
ไหมคะเวลาให้ปากคำมาค่ะกับตำรวจแล้วก็ชั้นอัยการเนี่ยก็มาซื้อของ
อืม
นึกออกไหมคะแล้วได้ของไหมได้ของ
เออ
นะคะก็ซื้อของได้ของก็คือ
แต่ขายไม่ได้ไง
เน้น ก็แล้วสุดท้ายก็คือขายไม่ได้ทีนี้ก็เขามาผ่ามุมฝั่งผู้จำหน่ายอิสระ
เท่านั้นเองใช่ไหมฮะ อืม
dealer บ้าง ในส่วนของ dealer เนี่ยถ้าจะเอาผิดเนี่ยมันต้องมองว่าเขาไม่ได้พูดว่าให้ขายของ เขาบอกว่าให้มาหา
อืม
dealer นี่คือ key สำคัญ
อืม
แต่ถามว่าวันนี้เนี่ยตัว dealer เองหรือตัวที่เป็นผู้เสียหายเองเนี่ยเข้ามาตอบโดยคำถามกับตำรวจทั่วประเทศเนี่ยจะตอบเหมือนกันไหม
อืม
เขาชวนมาขายของหรือเขาชวนมาเป็น dealer
อืม
keyword เนี้ยสำคัญมากนะคะถ้าชวนมาเป็น dealer dealer คือคน dealer คือการซื้อแพ็ค 2,500 25,000 250,000 โดยเฉพาะ 250,000 มันคือการชวนคนมาต่อคน
อืม อืม อา
แต่ถ้าบอกว่า
คนที่ซื้อเข้าใจอยู่แล้วว่าไม่ได้มาซื้อสินค้าแต่เข้ามาเพื่อเป็น
เขาชวนมาขายของ
dealer อย่างเงี้ยอาจจะเข้าข่ายแล้ว
ใช่
อ๋
ใช่
ถ้าแบบนั้น
อ
มันจะเข้าข่ายมาตรา19เลย
อืมๆ
แต่ถ้าบอกเอ้ยฉันชวนเธอมาขายของนะตอบแบบนี้ไม่เข้ามาตรา19นะคะ
ครับ
ค่ะ
นี่
โอ้โฮมันคือ
จุดชี้วัด
พฤติกรรมโดยรวมทั้งหมดเลยนะเนี่ย
นี่อาจจะเป็นงานยากของเจ้าหน้าที่นะเพราะเห็นตอนนี้เนี่ยผู้เสียหายมากก็จริงมีการบอกเขาว่าเขาเป็นผู้ต้องหาแต่ยังแจ้งข้อกล่าวหาเขาไม่ได้เนี่ย
ค่ะ ใช่ อืมๆ
อาจจะกำลังหาช่องทางอยู่หรือเปล่า
คือมันต้องให้ความเป็น มันให้ความเป็นธรรมทั้งทุกฝ่ายด้วยค่ะวันนี้ไม่อยาก
ครับ
อืม
ให้ไปดราม่าเรื่องผู้เสียหายผู้เสียหายเนี่ยเขาเสียหายอยู่แล้วบอบช้ำอยู่แล้วเพราะกิตอนงค์เองก็รับเรื่องนี้มาตลอดนะคะรับก่อนคดีนี้ทุกรับก่อนดราม่าใหญ่นี้ด้วยซ้ำไปเราเห็น
ใช่
อืม
ปัญหาของเขากิตอนงค์รับผู้เสียหายที่เป็นข้าราชการเกษียณอายุ79 ปี 85 ปีคำถามแรกที่พัดถามว่าเฮ้ยพี่ที่เป็นถึงข้าราชการระดับชั้นผู้ใหญ่ทำไมถึงตัดสินใจจ่าย 250,000 2 dealer 500,000 เนี่ยคืออะไร เราอยากรู้คำถามเขาตอบว่าไงรู้ไหมคะ
อืมๆ
ครับ
ก็วันนี้ เคยมีเงินเดือนอะมาทั้งชีวิตอะ
อืม
แล้วเขาบอกว่าเอาเงิน 250,000 ไปซื้อสินค้าแล้วมันจะได้ on sale อะแล้วมันจะมีเงินให้ทุกเดือนเหมือนเงินเดือนที่เคยได้อะ
โอ้โฮ
โอ้โห
แล้วเขาไม่รู้เหรอว่าเขาจะต้องเอาไปขายต่ออย่างเงี้ยเหรอคะ
แล้ว เขาเชื่อได้ มันตัดประโยคเหล่านั้นทิ้งหมดเลยไงคะคุณนลินทร์มันตัดประโยคเหล่านั้นทิ้งหมดเลยทำยังไงก็ได้
อ๋อ
ให้ข้าราชการเกษียณอายุที่มีบำเหน็จบำนาญเนี่ยเอามาลงทุนเพื่อที่ว่าโอ๊ยคำเดียวเลยคือมีเงินเดือนทุกเดือนแบบที่เคยได้
อืม นี่แปลว่าเขาเข้าใจว่ามันคือการลงทุนเพื่อได้เงินคืนมาทุกเดือนมันเขาไม่ได้เข้าใจว่ามันคือสินค้าเพื่อเอาไปขายต่อเลยนะเนี่ย
ผลตอบแทน
คือคนเนี่ยค่ะเวลาลงทุนเวลาจะจ่ายเงินออกจากกระเป๋าเนี่ย เขาอยากเขาจะถามว่าพี่จ่าย 250,000 เนี่ยคำถามถามจริงพี่อยากได้สินค้าหรือพี่อยากได้ธุรกิจพี่เอาดีๆเพราะว่าเราต้องเคลียร์ข้อมูลเหล่านี้ก่อนที่เราจะไปทำการเจรจาในเบื้องต้นกับบอสพอเพราะโดยส่วนตัวรู้จักกันเพราะอยู่ในวงการนี้มาด้วย
เออ อืม
ครับ
กันนะคะก็ถามว่าวันนี้ 250,000 เนี่ยพี่อยากได้อะไรอยากได้สินค้าอยากได้ธุรกิจแน่นอนค่ะเขาอยากได้ธุรกิจเพราะธุรกิจมันจะเป็นตัวปันเงินให้เขาทุกเดือนแบบที่เขาอยากได้
อืม อืม
นึกออกไหมคะ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่มันเป็นแบบหมิ่นเหม่มากๆว่าเรามองหลายๆมิติดีกว่าว่าถ้าวันนี้ภาคประชาชนเองเนี่ยมีความรู้และความเข้าใจในธุรกิจคือมันเป็นช่วงตื่นตูมออนไลน์ด้วยค่ะมันเป็นทั้งงานหลักและงานเสริมให้คนแล้วมันมองเป็นทางรอดของคนในยุคโควิดก็เลยมองว่านี่จะเป็นขุมทรัพย์ฉันไหมหรือเป็นโอกาสฉันไหมหรือเป็นช่องทางฉันไหมฉันจะเข้ามาในส่วนของออนไลน์ตรงนี้แล้วเนี่ยฉันจะได้มีรายได้ต่อเนื่องอะไรประมาณนี้คนมันก็เลยคิด
มาก อืม
คิดไม่รอบอะค่ะความรู้น้อยในคือความรู้ที่นี้คือความรู้มันใหม่อยู่แล้วเนาะออนไลน์เนี่ย
ครับ
ใช่ๆ
มันใหม่มากๆโดยเฉพาะผู้สูงอายุโดยเฉพาะคนที่
ค่ะ
เขาเรียกอะไรคะ อยากได้อะไรที่มันง่ายหน่อยไม่อยากได้อะไรที่มันยากอะ
อืม
คุณกฤษอนงค์
ต้องยอมรับข้อนี้ด้วย
ในมุมของการถ้าเข้าใจว่าลงทุน 250,000 เพื่อขายสินค้าแต่ปรากฏว่าสินค้ามันขายไม่ได้แต่มีต้องจ่ายเพิ่มเรื่อยๆจ่ายค่ายิงแอดจ่ายค่าโฆษณาแบบเนี้ย
อืม
มันจะเข้าข่ายเป็นการหลอกลวงหรือไม่เพื่อให้คนที่ลงทุนต้องจ่ายเงินขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยก็
ค่ะ
หมดตัว
หมดตัวหรือล้มละลายไปแบบนี้
อืม
แบบนี้เอาผิดได้ไหม
คือมันเป็นคำชักมันเป็นองค์ประกอบนะคะมันเป็นองค์ประกอบของการชักจูงเหมือนที่พัดได้ถามว่ามีพี่คนหนึ่งเนี่ยลงทุนไปเกือบ5 ล้านกับการยิง ad ก็ถามเฮ้ยพี่ทำไมถึงต้องลงทุนเกือบ5 ล้านถึงการยิง ad ตรงนั้นเพราะว่าสินค้ามันมีอยู่ในมือแล้ววันนี้มันจะต้องหาลูกค้าเขาก็สอนการหาลูกค้าผ่านออนไลน์ก็คือต้องซื้อ
อืม
อืม
ad โฆษณาซึ่งการซื้อ ad โฆษณาเนี่ยต้องจ่ายเงินไปที่ใครจ่ายเงินไปที่ Facebook ไงคะเขาไม่ได้จ่ายเงินไปที่บริษัท
ครับ
อืม
มันเลยไม่สามารถมีใบเสร็จหรือช่องทางทางข้อกฎหมายเอาผิดบริษัทได้เลยแต่มันเป็นความเต็มใจสมัครใจหรืออาจจะบังคับขืนใจในตัวเองว่าเอ้ยฉันมีของอยู่อ่ะแล้วฉันต้องขายของให้ได้ฉันต้องหาซุปให้ได้ต่อจาก
อืม
dealer ให้ได้เนี่ยฉันจะทำไงกับการขายให้ได้วันนี้มันเมื่อมันรับภาระมาแล้วตัวเองก็ต้อง ทำทุกอย่างเพื่อจะขายของได้แบบนี้ค่ะมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับตกกระไดพลอยโจรนอกภาษาสุภาษิตไทยเราเหมือนตัวเปียกไปแล้วเนี่ยฉันก็ต้องแบบพยายามหาช่อง
อา
ลงทุนให้สุด
ทางแหละ
เออต้องไปเรื่อยอะ
มัน คนมันก็ต้องเหมือนกับฉันเริ่มแล้วฉันก็ถอยไม่ได้ก็อีกนิดนึงก็ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยยิงจนมันชีวิตมันไม่มีจะยิงแล้วนะคะ
หมดละ
อืมๆ
หมดแล้วฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า ก็ได้ไม่คุ้มเสียคนที่ได้ก็คือ Facebook อะค่ะคนที่รวยก็คือ Facebook เลยในช่วงที่ผ่านมา
อืม อ
ครับ
อันนี้ต้องยอมรับเลยแอดแพงมากค่ะ
า ค่ะ
ในแง่หนึ่งถ้าประเมินบทบาทดาราแล้วครับคุณกฤษอนงค์มองยังไงบ้างที่เข้ามาหลายคนก็บอกว่าเนี่ยเพราะดารานั่นแหละเข้ามาเพื่อโฆษณาจนทำให้คนที่เขาชื่นชอบเชื่อใจลงทุนไปด้วยแบบนี้มันจะเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือ
อืม คือดาราจะผิดไหมอืม
ในแง่แชร์ลูกโซ่ด้วยไหมครับ
คือนึกถึงคดี Forex 3D ด้วยไหมคะเทียบเคียงกันนะคะ
อืม
อืม
มันเป็นคำตอบเดียวกันเลยว่าก็มาเพราะความน่าเชื่อถือมันเหมือนตราประทับอะค่ะ
อืม อืม
ถ้ามันเหมือนตราประทับเหมือนที่ผู้เสียหายท่านหนึ่งแจ้งเลยค่ะว่า เขามาเนี่ยเขาก็เห็นว่าดาราเนี่ยเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคนมีความรู้ในมุมของเขามากกว่าเขาเป็นชาวบ้านธรรมดา
อืม
ดาราเลือกแล้วแสดงว่าเขาไม่ต้องเลือกแล้วดาราคัดแล้วแสดงว่าเขาไม่ต้องเลือกคัดแล้วอะค่ะ
อืม
อืม
ฉะนั้นมันกลายเป็นมาตรฐานว่าความรับผิดและรับชอบทางข้อกฎหมายอะค่ะผู้มีส่วนได้เสียผู้มีส่วนร่วมผู้มีความเป็นองค์ประกอบที่ทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดการตัดสินใจอะค่ะเขาเรียกว่าผู้ร่วมกระบวนการโดยกฎหมายถ้าขึ้นศาลนะคะแน่นอนค่ะเป็นผู้มีส่วนได้เสีย
อืม
ต้องได้รับผลกระทบหรือว่าเป็นผู้ต้องหาร่วมได้โดยกฎหมายณปัจจุบันนี้ศาลเนี่ยค่อนข้างเปิดเรื่องนี้นะคะถ้าขึ้นสู่กระบวนการ
เลี่ยงไม่ได้เนาะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
มีโอกาสเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอดูรอติดตามที่เป็นข้อแนะนำเหมือนกันสำหรับคนที่มีประสบการณ์ในด้านนี้เป็นทั้งคนที่ขึ้นศาลมาก่อนด้วยเนี่ยนะ
ค่ะ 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 ขอบคุณคุณกฤษอนงค์นะคะ
ประสบการณ์ตรงแบบแผนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณกิตอนงค์ครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ